ายฟรีวันที่ 4 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ เดินทางมาถึงวันที่ 4 แล้วน้องชาย และต้องบอกว่าเฉิดฉายจัดๆครับแม่เราไปลงเซิร์ฟเวอร์ไหนเซิร์ฟเวอร์นั้นต้องมีกิจกรรมอะไรดีๆ เพิ่มเข้ามาเสมอนะครับ กิจกรรมกาโร่มาก่อนกำหนดน้อง ตอนแรกคิดว่ามาวันที่ 8 ของซาว่าเปิดปรากฏว่ามันมาแล้วน้องชายนี่ นักบวชบ้ากระหน่ำครับกาโร่และสิ่งสำคัญในกิจกรรมนี้ มันไม่ได้มาแค่กาโร่มันไม่ได้แจกหินแค่กาโร่มันแจกหิน 4 ตัวด้วยกันให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินของเมทัลไนท์นะครับ หินของโกเคสึหินของเมลสกาดนะครับ แล้วก็หินของบาคุซันด้วยเหรอมาด้วยเนี่ยนะ5ตัวเลยแล้วกันบาคุโกยังมาอีกใช่ไหมกิจกรรมเนี้ยมาเพื่อน้อง ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยครับว่าเราควรจะเลือกลูกแก้วของอันไหนมาใช้และเราหาหินหาฮีโร่ปีศาจเนี่ยได้จากที่ไหนบ้างหรือเรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
โอ้โห ขั้นเทพจัดแพ็คสุดพิเศษเพื่อคนวันพั้นแมนนะครับ มีแพ็ค 6 คูปอง 18 บาทเข้ามานะ 6 คูปองมูลค่า 30 บาทครับ แต่เราซื้อได้ในราคา 18 บาทเท่านั้น คิดจะเติมเงิน เติมขั้นเทพน้องชาย แพ็คนี้อยู่ยาวๆยันกีกี้บวชเลยก็ว่าได้นะ ใครอยากเข้ากลุ่มแชท 670 ทัก Facebook นี้เลยเด้อน้องชายเข้ามาเล่นด้วยกันนะกลุ่มแชท 670 รอทุกคนอยู่ <laughs> ดูเรื่อง มาอัปเดตพลังกันหน่อยแล้วกันครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่อันดับที่ 533 ของซาร่าพลังลบอยู่ที่ 76,800 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่ยังไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงนะครับ โอ้โห กิวนี้มาแรงจริง กิวดาร์กโนวานะไม่แน่ใจว่าแทนนี่เป็นคนไทยหรือเปล่า แต่มีกระบองเหล็กนะครับ แล้วก็มีกิวตัวบัคเซิร์ฟเวอร์ 670 นะครับ ของเราเนี่ยอยู่ 646 รวมพลอยู่อันดับ 3 ของลาวาครับ ก็รับคนเข้ากิวอยู่นะครับ ใครอยากเข้าเนี่ยเข้ากลุ่มแชทมาได้ กลุ่มแชทเนี่ยพี่ทิ้งชื่อ Facebook ไว้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มแชท Facebook ทัก Facebook อันนี้มาเลยน้องใจ และตอนนี้ครับเราอยู่ในเลเวล 39 นะ ซึ่งทางที่ดีควรจบเลเวล 40 ขึ้นไปนะครับ ในวันที่ 4 เนี่ย แต่ 39 แบบสภาพมากขาดอีกแค่1 XP แล้วก็ขึ้นนะลงดันอีก 1 อันแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุที่ต้องควรเลเวล 40 นะครับ เป็น standard อยู่แล้วสำหรับสายฟรีที่ไม่เติมพระคัมภีร์อะไรเลย วันนี้ 40 แล้วก็จะต้องลงดันที่มันให้ของม่วงมาใส่และพลังเราจะดันไปไวมากกว่านี้นั่นหมายความว่าอันดับพลังที่เห็นพี่เมื่อสักครู่ 500 กว่า มันไม่ใช่ของจริง แล้วพี่ได้ของม่วงมาใส่ไปในตัวอย่างของจีนอสเนี่ยพี่ก็เฉิดฉายแล้ว เดี๋ยวค่อยไปลงดันครับ ซึ่งกระบอกม่วงเราดองไว้ 629 นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย หมุนวงล้อเราเอาปกติจะบอกแนะนำเอาเพชรใช่ไหมแต่พี่แนะนำว่าตอนนี้ให้เอาช็อกโกแลตก่อนเพราะเราต้องเลเวล50ก่อนวันที่9ที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับภายในวันที่9เราจะต้องเลเวล50เพราะว่าเราต้องเอาหินจากกิจกรรม Hero X ปีศาจครับนี่เราจะให้ดู Hero X ปีศาจที่มาดูของรางวัลสินี่ครับของรางวัล ลำดับ2ลำดับ10เนี่ยมันคือเลเวล50ถึงจะปลดล็อกเนาะมันจะได้หินปีศาจอันนึงซึ่งถ้าเราเอามาเนี่ยมันจะครบ8ลูกพอดีและจะอธิบายตอนหลังว่าหินหาจากไหนได้บ้างแล้วมันผสมได้เป็นตัวอะไรลูกแก้วอะไรยังไงนะครับดูหลังคลิปนะก็เลยต้องเอาช็อกโกแลตไปก่อนนะครับเพื่อเร่งเลเวลนะวันนี้กดช็อกโกแลตไป152ครั้งไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่าเนี่ยแต่กดเท่านี้แหละเปลืองเพชรจะจัดแล้วก็กระป๋องม่วงเนี่ยกดไป3ครั้งนะครับเพื่อที่จะลงดันวันนี้จะลงไปให้หมดนั่นแหละเหลือค้างไว้สักอัน2อันก็พอนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อแพ็คนี้มันวันที่27แล้วใกล้สิ้นเดือนแล้ว31เนี่ยตั๋วดำรอบใหม่จะมาตั๋วอาวุธก็จะไปในสิ้นเดือนนี้นะครับเดือนใหม่เนี่ยเราซื้อไปเลย 3,776 เพชรสำคัญกับสายฟรีมากพอๆกับตั๋วดำนั่นคือตั๋วอาวุธครับกดซื้อไปเลยแบบบั้มคือบอมของเดือนนี้ได้เรียบร้อยเฉิดฉายเท่ากับว่าใครไม่ได้ซื้อเนี่ยได้ตั๋วอาวุธ ได้อาวุธ3ดาวช้ากว่าพี่ไปนิดหนึ่งนะครับเรียบร้อยละโอ้โหแม่งเพชรแม่งจาก 8,000 เหลือ 4,000 กว่าจะร้องไห้อุตส่าห์ดองไว้ตั้งเยอะไม่เป็นไรฮะมาทำเลเวล 40 กันก่อนเดี๋ยวไปลงของม่วงนะ 40 แล้วบั้มเด้งขึ้นมาก็มี dungeon ประจำวันนี้เข้ามาครับในหมวก dungeon ฝึกฝนเนี่ยก็เป็นดันลงเอาหนังสือนอกจากจะมันปลดล็อกแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ต่อสู้เรายังสำเร็จ quest ด้วยนี่ไงครับมันจะมี quest มาใหม่เห็นไหมได้ 80 XP เลเวลก็ไปไวไปอีกหลังจากนี้พอเลเวล 40 แล้วครับก็ดันทั่วไปก็มีเปิดใหม่นะเป็นด่านที่ 9 เดี๋ยวค่อยลงนะครับพี่ขอไปลงท้าสู้ราชาก่อนเพราะว่าเราอยากหาของม่วงมาไซส์ซะเหลือเกินนะวันที่ 6 เนี่ยมาตอนเลเวล 40 นะก็จะมีของ rare ซึ่งเป็นของม่วงด้วยและได้ของม่วงมาทีมพี่เฉิดฉายดูซิว่าอันดับเราจะเป็นเท่าไหร่วันนี้ข้ามโอเคมาดูผลประกอบการของม่วงเราก็โอเคอยู่นะได้2อันเหรอกูจะบ้า ลงไป400กระป๋องม่วง ได้ของม่วง2อันของฟ้าพอมีไหมของฟ้าพอมีให้ใส่เดี๋ยวน้อยไปมั้งเกงอะไรอะป้องกันกูจะหลุด กูได้2อันกูได้ป้องกันด้วย <laughs> ชีวิต แว่นตานี่คงไม่ใช่ป้องกันหรอกนะป้องกัน2อันโอ้ยเกม400กระป๋องป้องกัน2อันกูจะรู้ว่ากูพอเลยครับพอเลยไม่ลงแล้วโอ้โหดองแล้วน้อง สภาพทีมสภาพจัดครับกลายเป็นว่าพลังเราไม่ได้ไปมากกว่าเดิมเลยเนี่ยอยู่อันดับ500เหมือนเดิมกูจะรู้ว่าของเกลือขนาดนี้ เฮ้ยป้องกันเยอะไปไหมน้องชาย เดี๋ยวค่อยมาลงละเอียดไล่ดันพลังอะไรอีกทีแล้วกันโอ้โหเกลือเละเทะเลยว่ะมาอัปเดตกิจกรรมนี้กันแล้วกันครับนักบวชเนี่ยของการัวนะฮะ quest การโร่จะคล้ายๆกับ quest ของกิจกรรมบาคุโกเลยแต่มีรายละเอียดที่เราต้องอ่านเล็กน้อยนะถ้าเกิดใครอยากได้ของรางวัลจนสุดเนี่ยมันจะมีการอัญเชิญตั๋ว อันเชิญตั๋วม่วงเนี่ยตั๋วดีเลิศอะนะครับช่วงที่2เนี่ยถ้าเราอยากได้ตรากาโร่เพิ่มเติมเพื่อปลดล็อก quest เนี่ยจำเป็นต้องอัญเชิญตั๋วม่วง10ใบนะช่วงที่3เราสามารถกดดูได้นะถ้าอัน3กดอันล่างเปล่าวะไปหนึ่งนะมันมีสูตรกดอยู่อะเอ๊ะในคอมมันเปิดไม่ได้เหรอมันเปิดได้แต่มือถือเหรอในมือถือถ้าเรากดขอบล่างเนี่ยช่วงที่3เหมือนกดขอบล่างเนี่ยมันจะเปิดให้เราดูนะช่วงที่4กดบนเนี่ยมันจะเปิดให้เราดูครับพี่เล่นในคอมมันเปิดไม่ได้อะนะครับเอาเป็นว่าถ้าเราอยากเสร็จ quest ทั้งหมดนะครับได้ตราของกาโร่เนี่ยเพื่อมาปลดล็อกของข้างล่างเนี่ยเราต้องมีตั๋วม่วง30ใบแต่ไม่ต้องตกใจถ้าเราเอาขั้นแค่ลูกแก้วตัวเนี้ยที่มันมีลูกแก้วบาคุโกนะฮะมีกาโร่เมทัลไนท์โกเคสึแล้วก็เมลสกาดเนี่ยไม่ต้องถึง quest ทั้งหมดก็ได้ทำแค่24 quest นะไม่ต้องถึง24 quest บางอันมันก็ให้2อันมันก็สามารถปลดล็อกได้ง่ายครับขึ้นอยู่กับเวลาครับประมาณ3สัปดาห์น่าจะได้แล้วอันนี้ครับลูกแก้วนะเก็บไปเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้น ถามว่าเอาตัวอะไรเหรอ แต่ละตัวมีความสามารถที่มันแตกต่างกันครับเดี๋ยวพี่ไล่ไปทีละตัวเลยนะอันดับแรกเนี่ยเมลสไก่ทิ้งไปเลยครับเมลสไก่เมลสแจ้นะอย่าไปประสานเอานะครับใครประสานนี่ไก่แจ้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยมีตัวอะไรบ้างกาโร่ ใครเอากาโร่ตัวนี้เป็นตัว damage เดี่ยวที่ดีมากๆเลยถึงแม้ว่าหลังๆจะไม่ค่อย work แล้วนะครับแล้วก็ประโยชน์ของมันถ้าเราเอามาเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่จะเอาตัว UR เป็นกาโร่ตัวต่อไป เพราะว่ามันจะบวก status ให้ตัว UR เยอะมากๆนะโจมตี 150% เลือด 150% ความไว 110 นะป้องกัน 150% ถ้าเรามีร่าง SSR บวกควรทำนะครับถ้าใครเอากาโร่นะฮะ damage เดี่ยวก็แรงแต่ไม่ได้แรงเท่าตัว UR หรอกนะครับตัวต่อไปโกเคสึครับโกเคสึเนี่ยถือว่าเป็นเมื่อก่อนนะพี่บอกยกให้เป็นตัวม่วงที่เก่งที่สุดตอนนี้เหมือนเป็นกระสอบทรายที่แข็งแกร่งที่สุด <laughs> นะครับโกเคสึ ถ้าเกิดไปตอนนี้ยังเล่นได้เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ยังเล่นได้ครับรับ damage ให้ทีมอย่างดีเลยแต่พอเป็น meta ที่คนอื่นมีตัว UR กันแล้วมันแทบไร้ค่านกที่เรียกออกมามันจะตายใน turn แรกทันทีนะครับมันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะแนะนำว่าไม่ต้องเอานะครับตัวที่น่าสนใจมีอยู่อีกนะครับนั่นคือเมลสไก่เมลสแจ้ นะครับระดับ SSR บวกซึ่งความสามารถมันน่ะก็คือถ้าเกิดมันออก ulti มันสามารถชุบตัวเพื่อนเราได้1ตัวสูงสุดได้4ครั้งต่อการต่อสู้นะครับดีมากๆเลยและตัวมันเนี่ยมีไม่ย่อท้อ2ครั้งนี่คือข้อดีนะครับใครที่อยากได้ตัวชุบชีวิต เมลสไก่เป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะแต่ปัญหาก็คือเหมือนฟินิกเลยถ้าเราเล่นตอนนี้แล้วเอามาชุบเนี่ยมันก็จะชุบแต่ตัวไก่แจ้มาตายต่อและแถมเวลามันออก ulti ถ้าบอกว่าพี่มันเล่นใน meta UR ได้ไหมมันก็พอเล่นได้แต่ ulti มันเสียลูกไฟ2ลูกนั่นหมายความว่าเราจะชุบชีวิตใครเสียลูกไฟ2ลูกครับบวกกับไม่เท่ นี่พี่ตัดทิ้งนะ อันนี้ปัญหาส่วนตัวพี่ว่าไม่เท่ <laughs> ตัดทิ้งครับ แล้วก็เหลืออีกตัวครับ ตัวนี้คือหนึ่งในใจตอนนี้เลยก็ว่าได้นั่นคือเมทัลไนท์ SSR บวกครับนะฮะก็สามารถโจมตีได้ 6 เป้าหมายครับ และยิ่งเป้าหมายเนี่ยมากกว่า 3 ตัวขึ้นไปอ่ะมันจะบวก damage 100% ต่อ 1 ตัวนั่นหมายว่าตีหมู่แรงมากๆ แถมตีแล้วฝ่ายตรงข้ามติด stun ด้วย พี่กะจะเอามา combo กับราชาทะเลอีกาสไน SSR บวกอ่ะมันจะได้แข็งโหดตึงอันตราย เพราะตอนนั้นเนี้ยในใจอ่ะพี่เมทัลไนท์หรือใครคิดว่าพี่ควรเอากาโร่ไหม แต่เมทัลไนท์มันก็เล่นได้นึกออกป่ะ นะครับ จัดเมทัลไนท์แหละและแถมความเท่พี่ให้100 คะแนนเต็มครับ จัดแน่นอนน้องชายตัวนี้ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้หลายคนสงสัยว่าพี่ครับ แล้วหินเราจะพอไหม หินฮีโร่ปีศาจพี่จะหาจากไหนครับนะพี่ขึ้นให้ตรงนี้ครับ พี่รวบรวมไว้หมดแล้วนะครับ หินในกิจกรรมของนักบวชกระหน่ำหรือกิจกรรมกาโร่เนี่ยมันมีแจก 4 ก้อน นะ2ก้อนเป็นหินฮีโร่ที่ได้จากการแลกซื้อรางวัลและซื้อรางวัล 1,750 เพชรเนี่ย2อันในช่วง 1 และช่วง 2 นะครับ แล้วก็อีก 2 ก้อนเป็นการเลือกระหว่างฮีโร่ปีศาจแบ่งเป็น 2 กล่องแบบนี้ นะฮะเลือกได้อีก อันเนี้ยพี่บอกเลยนะ อย่าเลือกฮีโร่ ถ้าใครทำ2ตัวไอหินเนี้ยในกล่องเนี้ยห้ามเลือกฮีโร่เด็ดขาด เพราะหินฮีโร่เราครบแล้ว เราซื้อจากเนี่ย 1,752 อันเนี่ยเราครบแล้ว เพราะว่าเรายังมีได้จากกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมฮีโร่ X ปีศาจเดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วล่ะ ด่านเราใกล้จะถึงแล้วเนี่ย มันมีหินฮีโร่ให้อีกก้อนหนึ่งรวมเป็น 3 ใช่ไหม บวกกับกิจกรรม login ในสัปดาห์ที่ 2 ประมาณวันที่ 12 ที่เซิร์ฟเวอร์เปิด เราได้หินฮีโร่อีกก้อนเป็น 4 ก้อนพอดีครับนะฮะแต่สิ่งที่เราจะขาดหลังจากนี้คือหินปีศาจต่างหากเรา หินปีศาจหาจากตรงไหน นี่ครับ เลเวล 50 อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป เราต้องเร่งให้เลเวล 50 แล้วก็ลงชนะดันนี้ให้ได้ เพื่อให้ได้มันมาถ้าไม่ได้นี่ไก่แจ้น้องชายอดได้เลยนะ พี่เร่งเลเวลอยู่ครับ และทีมเราต้องทำให้มันเก่งนะเพื่อผ่านด่านนะไม่ธรรมดานะครับนะฮะก็ นะขอให้ได้แล้วกันไอ้หนึ่งก้อนนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็มีในกิจกรรมที่กาโร่นักบวชนี่ไงไอ้ขีบกล่องเนี้ย2อันอะเลือกเป็นปีศาจ ถ้าเกิดว่าเราได้3ก้อนละ และอีกหนึ่งก้อน ตอนนี้ใครหลายคนกำลังสุ่ม 220 แดงอยู่ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าคุณกำลังสุ่ม 220 แดง คุณจะได้อันนี้มาหีบเลือกหินฮีโร่หรือปีศาจ อันนี้ให้เลือกเป็นปีศาจ ครบแล้วนะสัปดาห์ที่ 2 ก็ยังมีนะครับ หินเนี้ยยังมีอยู่ในสัปดาห์ที่ 2 เท่ากับว่าเราจะมีทั้งหินฮีโร่และก็หินปีศาจอย่างละ4ก้อนทำ SSR บวกได้ 2 ตัวน้องชาย แล้วพี่นะมีลูกแก้วของราชาทะเลอีกาสไน อยู่แล้ว บวกกับเมทัลไนท์งานนี้ได้รู้เรื่องน้องได้รู้จักกัน <laughs> สายฟรีจงเจริญโอเคเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็หยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะเป็นคลิปของวันที่3นะครับมี44คอมเมนต์นะฮะพี่เอาอะไรก่อนดีตอนนี้ผมมีหินม้าพร้อมกับหินกาโร่ในกิจและก็ในกระเป๋าผมมีหินปีศาจ2ก้อนตอนนี้ผมว่าจะเอาม้าและกิจกาโร่จะเอาเมลตัวไก่ดีไหมครับอนาคตว่าจะทำเมล SSR บวกเหลือรอตอนที่กาโร่ UR มาและทำกาโร่ SSR บวกเพราะอนาคตว่าจะเอากาโร่ UR ถ้าเกิดว่าจะเอากาโร่ UR เอากาโร่ SSR บวกก็ได้นะครับส่วนเมลสไก่อ่ะมันต้องออก ulti ไงมันถึงจะชุบชีวิตอ่ะปัญหานะครับส่วนตัวผมไม่ซีเรื่องจัดอันดับแต่เน้นเล่นสนุกครับงั้นก็เลือกตัวที่ชอบก็ได้ตอนนี้ทีมมีราชาทะเลเมทัลไนท์ใส่อาวุธมีโซนิกว่าจะทำ5ดาวคอเป็นบอมซอมบี้แมนสายพลังโจซีพลังตอนนี้ 3.9 ล้านสายฟรีแต่เวลช้า 78 เซิร์ฟ 653 ชื่อโมจิสุ่มตั๋วม่วง โอ้ไม่พิมพ์โคตรยาวเลย 79 ใบออกหินทะเลกับม้าอีกใบหนึ่งการันตีเนี่ยม้ามาตอน 78 หินวิสาจมาตอน 76 การันตี 80 พี่ว่าจะเอาอะไรดีครับระหว่างทัดลูกรักกับเกรวินนะแต่กิจเกรวินผมก็จะได้แล้วพี่คิดว่าดวงดีไหมถ้ามันเชื่อเดียวผมโหดในกลุ่มได้ดูไหมแล้วช่วยแนะนำหน่อยครับว่าเอาอะไรดีระหว่างม้ากับ อะไรอะกาโร่ SNR บวกและอนาคตรอทำเมล SNR บวกอะไรก่อนดีถ้าน้องเอาอัศวินกับเพื่อน SNR บวกตอนนี้เป็นตัวคอน้องจะทันกาโร่ SNR บวกไหมถ้าไม่ทันเอากาโร่ SNR บวกก่อนครับนะฮะตอนนี้ผมมีตัวดำ174 ใบในกิจกรรมกาโร่10 ใบ184โซนิกและทำอาวุธ3ดาวดีไหมครับรอทำอาวุธกาโร่ตอน return แล้วก็รอปีศาจ โซนิกอาวุธ3ดาวกาโร่เหรอ กาโร่เธอ return มาแล้วพี่ไม่แนะนำอาวุธ3ดาวนะครับหลังจากนั้นมามันน่าจะใกล้หมดมันแล้วอ่ะตัวต่อไปอาจจะแก้กาโร่ก็ได้นี่ไม่แน่ใจนะครับแนะนำว่าให้เอาอาวุธ3ดาวกับโซนิกอ่ะ UR ถ้าจะทำได้อ่ะยาวนิดหน่อยครับขอบคุณสำหรับคำตอบครับติดตามดูทุกคลิปครับแต่นานๆผมจะเม้นนะฮะโอ้โหเม้นทีแม่งเม้นอย่างเยอะถือว่าคำตอบนี้ได้ประโยชน์บ้างไหมครับนะฮะ ขอให้ไม่ได้ประโยชน์บ้างก็น้อยนะครับ <laughs> ยาวจัดแค่เม้นเดียวมันกินเวลากี่นาทีแล้ววะ <laughs> แซวนะครับแซวโมจินะครับมาเม้นบ่อยๆก็ได้น้องชายหวานเจี๊ยบ666มีหวังบาคุโกหายกาโร่ไม่เอาผมเอาคอม้ามีหิน3ก้อนขาด1นะเซิร์ฟเวอร์เก่าน่าจะมาแล้วนะกิจกาโร่มันไม่รอวันที่8เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วครับเซิร์ฟเวอร์เก่ามาได้เลย สอบถามครับแพ็คแผ่นเฉพาะสายฟรีต้องซื้อใหม่ครับถ้าซื้อจะดีไหมครับแล้วไม่ซื้อได้หรือเปล่าครับไม่ซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าซื้อแล้วพลังก็จะไปไวอ่ะตอนที่เราได้แผ่นเฉพาะตอนเลเวลมันถึงอ่ะ พี่ครับกาโร่ UR พี่คิดว่าจะอยู่นานไหมจะได้ลงทรัพยากรกับมันอยู่ยาวอยู่นะจนตอนนี้ล่าสุดในเกียวโรมันก็ยังเล่นได้นะครับมันยังเป็นตัว damage อยู่นะ กีกี้บวชแล้วราคาขึ้นเป็น19 บาทนะเดี๋ยวจะลดมา18 บาทแล้วก็เลยไม่ได้ทำตัวใหม่ ไหนโค้ด อันนี้อ่านชื่อคลิปมาแล้วก็แปะโค้ดให้เรียบร้อยครับมีโค้ดใหม่ด้วยนะ 25 OPM Summer โค้ดใหม่นะได้เพชรเพิ่มขนาดผมมีคอยังโดนตบยับ <laughs> ลูกพี่บวชวันไหนครับนะไม่บวชอยู่ยาวๆเอาตัวไหนดีครับพี่ SNR บวกนะถ้าพี่ตอนนี้ใจพี่เมทัลไนท์ SNR บวก พี่ครับเซิร์ฟเวอร์เกมเปิดวันไหนบ้างครับมันเปิดทุกๆ3วันน่ะสมมติว่าวันพุธนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดใช่ไหมมันจะเปิดอีกทีวันเสาร์นับไป3วันอ่ะ666ผมตั้งชื่อว่าเอกมาแทนกีกี้ของทองป้องกันไป6ละเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อแล้ว <laughs> เฮ้ยเกลือไม่ใช่พอพี่นะที่เกลือพอน้องนะครับ220มีเลือกแต่ลืมหรือเปล่าว่าพี่ไม่ได้สุ่มนะเฮ้ยสัปดาห์2มันก็มีบอมรีบิท สัปดาห์2ไอหินมันก็ยังมีอยู่นะฮะ ไปอ่านแล้วครับเซิร์ฟจีนกล่องมีหินกาโร่โกเมลเมทัลไนท์ครับเลือก1ใน4และเมลสไก่ยังมีปะ ไอ้นั่นอะไรไอ้บาคุโกยังมีไหม กิจกาโร่เข้าวันไหนครับเข้าแล้วน้องชายคอสมิก666กิจบาคุโกหายแล้วพี่ยังไม่ครบวันเลยนะดีแล้วเพราะว่ากิจของแรมาเฮ้ยอย่างนั้นเซิร์ฟเวอร์เก่ามันก็โกงเดี๋ยวว่าสามารถได้หินเพิ่มเติมจากกิจกาโร่ด้วยอ่ะ เซิร์ฟ666ยังไม่มาอดวันนี้จะมาแล้วนะครับพี่ไม่เปิดการันตีเอาทองแรกอ่ะยังเปลืองตั๋วเก็บตั๋วไว้ก่อนสายฟรีต้องประหยัดตั๋วไว้ให้ได้เยอะที่สุดผมชอบคลิป FC Mobile พี่ทำมากครับผมกลับไปดูคลิปเก่ามา3รอบแล้วครับทำเรื่อยๆนะครับอันไหนวะ พี่ทำ FC Mobile น้อยมากเลยนะ666กิจกาโร่เข้าด้วยครับก่อนพี่จะเฉิดฉายแต่ว่าตอนนี้เป็นกระสอบทรายก่อนนะไหวหรือเปล่านะน้องชายน้องไปหลิน กาโร่ UR ครับยอมเป็นกระสอบทรายครับนะพี่ว่าจะเอาไอ้นี่ว่ะ เมทานาย SNR บวกนะ อีกใจนึงก็บอกว่าเราสุ่มกาโร่เราควรจะเอาร่างกาโร่ SNR บวกมาเสริมมันหรือเปล่าไป678กับผมไหมไม่ไป กระสอบทรายกิกี้หวานเจี๊ยบนะก้อนเหรอเจอพี่มี2 SNR บวกไหวกับพี่เหรอ EP ต่อไปอยากโดนตบนะ670พี่ครับผมมี 9,000 เพชรมีใบแดง95ใบทันปู่บอมไหมครับโอ้โหอันนี้ไม่รู้อะอันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปบอกด้วยนะครับวันที่ใกล้ปู่บอมมาเพราะพี่จะเก็บตั๋วแดงทุกเม็ดเหมือนกันตอนนี้ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่วันที่ปู่บอมจะไปนะแล้วคนนี้ว่าไงเนี่ยมีคนตอบไหมคนนี้บอกว่าทันนะฮะ โค้ดครับโดนตบคาคลิปนะโค้ดนี่ให้ไปแล้วนะ25 OPM Summer กีกี้โดนผมตบครับไม่เคยพี่ตบได้หมดแง่ไม่ทันวิทยวัฒน์ <laughs> ไอ้นี่อ๋อวิทยวัฒน์ donate มาอย่างรัวเลยวันนี้มีไลฟ์สดนะครับ5 โมงเย็น5 โมงครึ่งเจอกัน คนแรกจะบิดไป671ละรอเซิร์ฟรวมเราเจอกันนะพี่ได้พี่ดำมาอีกแล้วนะไป671แกก็ได้ภูริแกก็บิดไป672ต่อ พี่ดวงกระป๋องม่วงเอาไว้เล่นกิจกรรมกระป๋องม่วงเดือนหน้าดีไหมครับก็ดีนะดองไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าพี่ว่ามันใกล้จะมาแล้วกิจป่องม่วงถ้ามีป่องเยอะเราก็เสร็จ quest ได้เยอะได้ของรางวัลเยอะกว่าเดิมถ้าสายฟรียิ่งต้องดองเลยอ่ะ มันจะเข้าเซิร์ฟเก่าป่ะครับผมเล่นเซิร์ฟ500น่าจะเข้าครับ พี่ครับกิจพิกก๊อตมันแตกหินฮีโร่ไหมครับไม่แน่ใจฮะ เกมกากจัดพี่668บาคุโกมาตี4พออัปเดตเสร็จปั๊บบาคุโกออกไปแล้วเอากาโร่มาแทนนะก็ดีแล้วไม่หรอแล้วได้หินจากบาคุโกทันไหม ผมไปถามแอดมินมาให้แล้วแอดมินบอกว่ากิจกรรมจะเข้าทุกเซิร์ฟเวอร์ในวันที่27ขึ้นไปครับนะถ้ากิจกาโร่มาแทนเซิร์ฟเก่าจะได้ด้วยไหมครับได้ด้วยครับตอนนี้เซิร์ฟเก่าน่าจะมีกิจกาโร่กันหมดแล้ว กิจกรรมกาโร่ตัว SSR ที่แจกตัวไหน damage ดีสุดครับเอา damage ใช่ไหม ถ้า damage ดีสุดในนั้นก็คือกาโร่นะพี่ว่าเราตีแรงมากเลย 900% นะครับแต่ประโยชน์นะเมทัลไนท์ว่ะแล้วแม่งเท่จัดเมทัลไนท์อ่ะยังไงก็ต้องเอาว่ะตัดสินใจแล้วเมทัลไนท์เท่านั้น